สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสายตำบลพิสัยศรีสะเกษนะครับนี่มาเบิงการรำผีฟ้าเพิ่นกำลังสิย่อมาจากข้างบนบ้านเนาะครับเนาะ บ้านคุณยายออนตานะครับเดี๋ยวเราไปเบิงกันครับบรรยากาศมื้อนี้เนาะในบ้านโนนสายนี่เฮือนเพิ่นครับผม เพิ่นอยู่ทางเฮือนแล้วได้ครับเพิ่นกำลังสิย่อลงมาทางใต้เนาะไปเบิงบรรยากาศกันครับ รำผีฟ้าวิถีความเชื่อบ้านเฮาเนาะ โอ้รีวิวให้เห็นทั้งเฮือนเลยเนาะครับบรรยากาศเฮือนหลังใหญ่สมัยตะกี้เนาะ หรือว่าเฮือนพ่อใหญ่ทองบ้านโนนสายล่ะครับนี่ โอ้
โอ้ยมนต์เจ้าลงไป สนามไทยขึ้นกวางดี ผู้ไป เอ็นฮอดไปย้อนให้เพิ่นแย่ ง โอ้ยใครที่พาเจ้าเอง โอ้ยเมื่อคืนหอดมืออื่นดีละละ เมื่อมือเช้าเล่นเมืองทำไฟเช้าบ่ได้ จากอยู่บ้านนา โอ้ยให้เจ้าอยู่ให้มา จะมือมันเจ้าเพื่อเก่าดี โอ้ยให้เจ้าอยู่ให้มัน จะมือไม่แข่งขัน ทายจากตา สูงข้างทาง โอ้ยจังว่างามงามดี โอ้ยบ่มีไผงามพอหนอ โอ้ยจังว่าไทยลุมพา ให้งามเจ้าว่าผู้เดียว นา โอ้ยเจ้าผู้เดียวไปว่า อย่าไปหวานอยู่บ้านเพิ่นเด้อละลา ให้มาสูงเกินเกิน สูงขึ้นว่าดัง สวยแล้วอาจารย์
เอาละครับก็กำลังจะลงสู่จากบ้านนะครับนี่หมอแคนจาก บ้านทุ่งชัยครูแมนนะครับนี่วันหยุดนะมา ปีที่3ครับจัดเป็นปีที่3นี่แม่คู่ ยายแป่นเนาะครับเนาะ ยงให้ดีเลยยายลงดีๆไหน ลงดีๆลงบ้านดีๆเฟื่องเบิ่งยาน้ำแน่นี่ พี่น้องบ้านน้องหวาเนาะเสือสายเพิ่นเนาะ ยายแป๋ว แม่ยายหำเนาะยายสุพี่ ยายอ้อย ยายเทียน นี่เด้เจ้าภาพเพิ่นนี่ ยายอ่อนตา
เอาก็ดี แต่ไงพวกเขาได้ไงกันข้าอยู่ แล้วมาว่าจะต้องเอามา
เอาละครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่3ปีสุดท้ายแล้วครับเนี่ย เพิ่นบ่สบายเนาะก็รับไว้นะครับเนาะ กำลังลงครับ
แข็งแรงบ่แข็งแรงมากอยู่น้ำพ่อน้ำแม่บ่เป็น
เพื่อนเพิ่นก็สูงนะครับเนี่ยผู้เฒ่าก็ต้องลงระวังเนาะ ใหญ่มาก
ข้ากินมา ไม่ลงลง
เอาเพิ่นสิลงเฮือนแล้วครับบัดนี้ บรรยากาศ การรำผีฟ้าวิธีความเชื่อนะครับพี่น้องบ้านโนนสายตำบลแขมอำเภอพิสัยศรีสะเกษเนาะเบิดขึ้นแล้วครับมื้อนี้แล้วก็ไปแล้วมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับขวบมัน แล้วก็ขวบ3ปีนำปีนี้นะครับเนาะยายอ่อนตาเพิ่น ได้บูชานะครับไว้นะครับรับไว้ มาลงมาจากเฮือนแล้วครับนี่ก็สิมาลำ บ่แน่ใจว่าคุณยายเพิ่นบอกคนหลายบ่ปีนี้เนาะก็สิหลายอยู่ดอกครับบ่ทันมาเนาะ นี่เป็นการ เอิ้นว่ายกอ้อย่อคู่เนาะเอาลงมาจากเฮือนนะครับผมมาลำอยู่ทาง ปะรำพิธีเนาะนะครับเอิ้นผมขออนุญาตเอิ้นปะรำพิธีเนาะในตูบนี่แหละครับ ตูบนี่เพิ่นก็เฮ็ดมือเดียวแล้วเด้นี่ครับ มันไปทางเดียวเพิ่นว่า มุ่งก็ต้องมุ่งไปทางเดียวนะครับไม้ก็บ่ได้ตอกตะปูได้มัดเอาเห็นบ่ครับเนี่ย ของยายอ่อนตาเพิ่นนะครับ แม่หมาตัวนี้ดีขนาดเลย หมาหมู่12โอ้
แม่มันอิ่มแล้วสามล้าน
สุดยอดเลยกินอิ่มหนำสำราญเพิ่นว่าคุณยายว่า
มาฟังมันไม่ใช่
<laughs> นี่มันต้องหวานะครับ แน่นอนอย่างนี้เลย
แล้วไปดอกไม้บอกไม่เรียก
ลูกหลานเพิ่นก็เป็นลูกหลานเพิ่นคือกันล่ะครับเพิ่นเอิ้นบักนี่แสดงว่าคนเฒ่านี่ มีความคุ้นเคยนะครับเห็นมาแต่น้อยๆนะครับผม นี่คุณครูแม่นเนาะมื้อนี้มาในแบบชุดแบบ ง่ายๆนะครับ
มาได้กินหยังกินอิ่มสำราญ
โอ้
เพิ่นหาวเพิ่นม่วน
ครับครับครับปีสุดท้ายเนาะยายเนาะ
เออพี่สุดท้าย
ปีสุดท้าย
จักหน่อยเพิ่นก็เขาคอ เขาข้อแม่แล้วนะ พูดเอาเขาจ้า จักหน่อยเพิ่นเขาคอเสียบเด้อ คือมามีสองหมาหนึ่ง พูดได้อนั่น อิ่มเพิ่นสิเขาคอ ก็นั่นนะมาเถอะ เออ มาแล้วมา ไหน
เอาไล่แค้นระดับครูแล้วครับเป่าเนาะถือว่า แค้นได้ฟังเสียงแค้นแบบโบราณนำไล่ผีฟ้านะครับ ไทยบ้านศรีสะเกษนะครับเนาะบรรยากาศ มองนี่ก็มองผมแล่นเล่นได้หน่อยอันนี้ครับในโซนหมู่บ้านนี่ในโซนนี้เนาะอยู่ใกล้ๆเฮือนผมเนี่ยครับจังได๋มีโอกาสได้มาถ่ายทำมื้อนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นปีแรกเลยที่ผมถ่ายทำแล้วก็ปีนี้ถือว่าปีที่3ก็ได้ถือว่าได้มาถ่ายทำตอนเอาลงมา จากบ้านอีกก็ถือว่า ได้บันทึกเรื่องราวไว้นะครับเนาะของสถานที่ตรงนี้นะครับผม
ใช่ล่ะเพิ่นก็บ่ทันเสียบอยู่แม่นอน ข้าอยู่ แม่หยังล่ะ นี่โต้นพี่ นี่มาโต้นนี่ เสียบต้นนั่นที่ล่ะ เอาได้
นี่ครับบรรยากาศเนาะ
โอ้โห
ความเชื่อ เฉพาะกลุ่มได้ครับผู้เฒ่าผู้โอนะครับเบิดรุ่นนี้ก็คือสิ ห่างๆไปแน่แล้วครับผมว่าเนาะ ผมว่า โลกสิไปจั่งใดหรือว่าวัฒนธรรมมันสิไปทางใดต่อไปนะครับ ก็มีรุ่นใหม่ๆเพิ่นก็นับถืออยู่เป็นบางคนเนาะ นะครับจังหมอแคนจัง น้องๆนะครับที่มาลำที่ผมถ่ายไปก็มีแน่อยู่ครับรุ่นใหม่ นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นเก่านะครับส่วนหลายเป็นผู้เฒ่าโบราณนะครับที่มา นับถือนะครับนี่รุ่นแม่ครูทั้งนั้นแหละครับนี่ บ้านน้องหวาโน่นน้องหวานะครับ ที่แรกก็ว่าสิได้ไปอยู่บ้านโน่นน้องหวาอยู่ได้ผมแต่ว่าก็บ่ได้อยู่
<laughs>
<laughs>
นี่มาบอกแล้วสังคม
ฮะ
ผมไม่บอกอะไร
แม่นบ่
น่าจะไปอยู่น้ำป่า
โอ้ แน่บ่หาให้เนาะตะกี้
เป็นบ้าบ่
<laughs> โอ้
มาเพิ่นเฒ่าพ่อ
ว่าสิไปอยู่ในป่าเพิ่นว่า โอ้ เว้าถึงว่าสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ ไปหาจีบสาวแถวนั้นเนาะ คุณป้าก็หยอกนะครับ จีบสาวบ้านโนนหนองหว้า หาขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วไปหาเลาะเล่นสาวจีบสาวสมัยแต่เป็นโบราณเนาะ เอาเว้าเรื่องวิถีเก่าเนาะ สมัยยุค 90 นี่ล่ะ เห็นมาตั้งแต่น้อย เบิ่งเสื้อดำบักเกือเด้อครับนี่ หลายแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นยังใส่กันหลายอยู่เด้นี่ เสื้อดำบักเกือ ลายลูกแก้ว ศรีสะเกษนะครับผม แหม มื้อนี้ยายหมอนก็มาเต็มแม็กเลยครับ มีผาเบียง ยายเจิดนะครับ สุดยอดดีครับ เอ้า มื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ เป็นวิถีความเชื่อนะครับผม เดี๋ยวจั่งใดคันแม่นมีจังหวะมีโอกาสก็สิได้มาถ่ายทำในพาร์ทต่อไปนะครับผม ในการรำตั้งแต่กลางเว็นมื้อนี้นะครับ เช้านี้ละ ประมาณ 9 โมงครึ่งฮอดพู้นละครับ 10 โมงมื้ออื่นนะครับผม อาจสิมีช่วงจังหวะกลางวันกลางคืน เดี๋ยวผมสิมาบันทึกการถ่ายทำในต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ